มาดูการเจาะลึกสงคราม game console เมื่อ Microsoft ได้มองไกลกว่าเอา Xbox มาชนกับ PS5 ก็ถือเป็นสงครามที่ยาวนานของ Sony และ Microsoft กับการปะทะกันของ PlayStation PS และ Xbox ซึ่งเป็นผู้ที่กำชัยมาโดยตลอดก็คือ Sony โดยตั้งแต่ที่ Xbox One ได้วางจำหน่ายตั้งแต่ปี 2013 จนถึงปี 2020 สามารถทำยอดขายได้เพียง 41 ล้านเครื่อง หรือเพียงครึ่งเดียวของ PS4 ที่มียอดขายถึง 91 ล้านเครื่อง แต่ในสงครามของ Xbox Series X และ Series S ตัวใหม่ที่ขอท้าชน PS5 ครั้งนี้ดูเหมือน Microsoft จะไม่ได้โฟกัสที่จำนวนยอดขาย แต่มองไปไกลกว่านั้น อย่างที่ว่าเครื่องแรงแต่ไม่มีเกม Exclusive การแพร่ระบาดทำให้ผู้คนมีเวลาว่างในการเล่นเกมมากขึ้น ซึ่งนักเล่นเกมอาจเสพติดไปอีกหลายปี ซึ่งนักเล่นเกมอาจเสพติดไปอีกหลายปี ซึ่งหมายถึงธุรกิจขนาดใหญ่สำหรับทั้งสองบริษัทในส่วนของ gaming คิดเป็น 24% ของรายได้ทั้งหมดของ Sony และคิดเป็น 8% ของรายได้ของ Microsoft และ Microsoft นั้นเป็นบริษัทมหาชนที่มีมูลค่ามากที่สุดเป็นอันดับ 3 รองจาก Apple และก็ Saudi Aramco เท่านั้น ซึ่งความสำเร็จในการเล่นเกมจะเป็นประโยชน์ต่อผู้ถือหุ้นจำนวนมาก และล่าสุด Microsoft และ Sony ได้เปิดตัวเครื่องเล่นวิดีโอเกมใหม่ในสัปดาห์นี้โดย Microsoft มี Xbox Series X ราคา 500 ดอลลาร์สหรัฐ และ Series S ราคา 300 ดอลลาร์สหรัฐ ในขณะที่ Sony มี PlayStation 5 2 รุ่น เริ่มที่ 400 ดอลลาร์สหรัฐ โดยเครื่องคอนโซลทั้งสองแบรนด์ถือเป็นคอนโซลรุ่นล่าสุดในรอบ 7 ปีเลยทีเดียว อย่างที่รู้กันว่า PS4 ของ Sony สามารถทำรายได้อย่างถล่มทลาย เนื่องจากมีไม้ตายก็คือเกม Exclusive ที่ไม่มีให้บริการในระบบอื่นๆ อาทิเช่น Uncharted 4 Horizon Zero Dawn และ Spider-Man ส่วน Xbox One มีแค่เกมไม่กี่เกมอาทิเช่น Halo 5 โดย Barclay Lewis Word ผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยเกมของ IDC ได้มองว่า Sony จะขายคอนโซล PlayStation 5 ได้ถึง 5 ล้านเครื่องในปีนี้ ส่วน Microsoft ขายคอนโซล Xbox Series X และ S ได้ 3.8 ล้านเครื่อง ซึ่งหมายความว่าได้เปรียบ ซึ่งมาจากเกม Exclusive ยอดขายไม่สำคัญเท่ากับคนเล่น อย่างไรก็ตาม Microsoft ได้ปรับเปลี่ยนแนวทางในการเล่นเกมตั้งแต่เปิดตัว Xbox One โดย Phil Spencer รองประธานฝ่ายบริหารเกมของ Microsoft ซึ่งถือเป็นหนึ่งในผู้ทรงอิทธิพลสูงสุดแห่งวงการเกมได้กล่าวในการให้สัมภาษณ์กับ Verge เมื่อปีที่แล้วว่าการวัดความสำเร็จจากการจัดส่งคอนโซลนั้นไม่สำคัญเท่ากับการมีส่วนร่วมรวมถึงจำนวนคนที่เล่นด้วย ดังนั้น Xbox Series X และ S ตัวใหม่นั้นจะไม่ได้มีแค่เกม Exclusive เท่านั้น พิเศษเหมือนครั้งที่แล้ว และ Microsoft จะโดดเด่นได้อย่างไรคำตอบคือ Xbox Game Pass ซึ่งเป็นบริการสมัครสมาชิกออนไลน์ที่ช่วยให้ลูกค้ามีเกมมากกว่า 100 เกมในมือในราคาเพียง 10 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 300 บาทต่อเดือนในขณะที่ ps5 มี PlayStation Plus Collection ระบบ Subscription เกมที่ผู้ใช้ ps5 เล่นเกม Exclusive PlayStation และเกม Third Party ของ PS4 ซึ่งแม้ราคาจะถูกกว่าครึ่ง คือประมาณ 5 เหรียญต่อเดือนหรือราว 150 บาท แต่จำนวนเกมนั้นน้อยกว่ามาก ในขณะนี้ก็ยังมีการกว้านซื้อสตูดิโอเกมยังไม่หยุด ปัจจุบันฝ่ายเกมของ Microsoft ได้รับความสนุกสนานในการเข้าซื้อกิจการสตูดิโอที่พัฒนาเกมอย่างมากมาย โดยที่ผ่าน มาได้ซื้อไปแล้วถึง 23 รายด้วยกัน รวมถึง Bethesda กับ ZeniMax ในมูลค่าถึง 7.5 พันล้านเหรียญสหรัฐ ล่าสุดก็มีข่าวว่า Microsoft เริ่มเข้าหาผู้พัฒนาเกมในญี่ปุ่น ซึ่งเป็นประเทศบ้านเกิดของ Nintendo และ Sony แล้ว ในขณะที่ Sony นั้นเองก็มีสตูดิโอเกมในมือประมาณ 14 ราย ปัจจุบันนักลงทุนให้ความสำคัญกับเกมยอดขายคอนโซลของ Microsoft น้อยลง เนื่องจากเมื่อปีที่แล้ว บริษัทได้เปิดตัวเมตริกใหม่คือการเติบโตของรายได้จากเนื้อหาและบริการของ Xbox ซึ่งรวมไปถึงการสมัครใช้บริการ Game Pass และบริการ Xbox Live Keith Weiss และ Josh Bayer ซึ่งเป็นนักวิเคราะห์ของ Morgan Stanley มองว่ายอดขายคอนโซลนั้นที่สูงขึ้นไม่ได้ช่วยในเรื่องของการเงินของ Microsoft เสมอไป ยิ่ง Microsoft มีรายได้จากคอนโซลมากขึ้น ในปีงบประมาณปัจจุบันที่สิ้นสุดวันที่ 30 มิถุนายน อัตราขั้นต้นโดยรวมของบริษัทก็จะยิ่งลดลงส่งผลให้ Microsoft ให้ความสำคัญกับการดึงสมาชิก Game Pass มากกว่าการขายคอนโซล ซึ่งแตกต่างจาก Sony ได้บอกด้วยว่าการจะมุ่งเน้นไปที่คอนโซลเพียงอย่างเดียว เป็นวิธีที่ไม่สมบูรณ์ในการประเมินอุตสาหกรรมเกม และจะเติบโตได้อย่างไรในอนาคตเนื่องจากนักพัฒนาที่ทำงานร่วมกับเราสามารถเข้าถึงเกมเมอร์ผ่าน PC คอนโซล และมือถือด้วยระบบคลาวด์และผู้เล่นใหม่ทุกคนที่เก็บเกม